สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด บอมไบเสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ มาครับมาถึงเป็นสุดท้ายไฮไลท์ของเราครับ Scooter Rama ครับอาจารย์หนุ่ม
เฮ้ยมันจะเข้าไม่เข้าหมอ
มันจะเข้าไม่เข้า เดี๋ยวเราต้อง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 ลองอ่ะ
ต้องเช็คกันหน่อยนะ
เรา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 มาไม่เหมือนใครต้องเช็คของอ่ะ
ต้องเช็คของ
ต้องเช็คของกันนิดนึง เมื่อกี้เห็นแล้ว ทั้งคุณบอมน้องใหม่แล้วก็น้องอีกคนชื่ออะไรนะครับ
น้องอ้วน
น้องอ้วนเอาขี่แล้วจักรยานเป็นทีมนะ
อ้วนครับ
อือหือ
เหมือนเหมือนเซตคาเมนไรเดอร์ทีมอะไรเงี้ย แต่เท่านี้มาลองดูว่าถ้าอยู่กับ Scooter อ่ะมันอยู่ด้วยกันได้จริงปะ
ต้องต้องเข้าใจว่าพื้นฐานมันคือไรเดอร์นะหมอ
ครับ
นะผมว่าเอางี้ดีกว่าหมอเองต้องลองก่อน
ผมวันนี้จะหนุ่มอ่ะเดี๋ยวกล้องดูนะครับจะหนุ่มยืนนี้อ่าคนเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูผมขออนุญาตยืนหลังกล้องนะอ่ะคุณบอมมาหลังหลังกล้องจะหนุ่มลองแอคท่าดูดิเอาแบบเห็นครึ่งตัวนะเห็นครึ่งตัวอ่ะลองดูครึ่งตัวนะครับจะหนุ่มเข้ามาใกล้รถหน่อยครับอ่ะลองดูลองดูครับลองดูครับลองขึ้นลองขึ้นขึ้นมาที่รถครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปอันเนี้ยถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจากด้านบนเนี้ยจะหนุ่มผมว่าโอเลยแต่จริงๆแล้วด้านล่างเนี่ยไอ้กางเกงแบบเนี้ยโอเคจักรยานเนี่ย
อ่า เป็นไง โอไหม ได้
ได้แต่ Scooter จะหนุ่มมันต้องเกงงี้
อ่ะไรเดอร์
มันต้องอย่างงี้มันต้องไรเดอร์มันต้องเป็นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า ไอ้นี่ที่พูดไม่ได้อะไรจะขอเขาลองจะขอเขาลอง
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
งั้นแอป
รู้ว่าชอบ
โอเค
ตั้งแต่โทรไปบอกว่าจะถ่ายเทปนี้ใจสั่นมาตลอด
อ่ะ บอมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตผมเลือกวีเองได้ไหมผมเลือกได้ไหม
ครับ ผมผมจัดให้เลยดีกว่า
เอาได้
เอาจัดให้เลยอ่ะคุณบอกว่าผมเหมาะกับวีอะไร
อ่ะ
<laughs> ผมว่าอย่างไอ้อย่างหมอโดมนี่น่าจะ
ครับ
วี สาม
มีสามมา
อ๋อมดเขียวเลยเสื้อเขียวมาพอดีเดี๋ยวขออนุญาตเอา
อ่ะ
เอาเลยครับ
อ่า
โอเคครับ
อ่าคุณครับน้องใหม่ครับนี่โอ้โหนี่
มีหมวกกันน็อกให้ด้วยครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นเซ็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเซตเป็นเซต
ช่วยอธิบายเรื่องเนื้อผ้าเรื่องอะไรกันนิดนึงครับ
อ่าครับ ตัวเนื้อผ้าตัวเนี้ยครับต้องสั่งจากอิตาลีทำ
ครับ อื
มันจะเป็นเลนเทคแอร์พาสโป
ม ครับ
ค่อนข้างเย็นและเนื้อละเอียด กันยู
อืม
วี ได้อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือไม่ร้อน
ไม่ร้อนกันแดดได้ด้วย
ครับผม
อืม
อ่ะถามง่ายๆนะเอาแบบฟันธงตรงไอ้อย่างเงี้ยตัวละเท่าไหร่ครับ
ราคาขายพันห้าร้อยห้าสิบ
พันหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
พันห้าร้อยห้าสิบบาท
เป็นผ้าจากไหนนะอิตาลีครับ
ผ้าอิตาลีเลยครับ
ครับผมอ่ะแล้วเซตนี้ครับหมวกกันน็อกเนี่ยครับ
อ่าหมวกกันน็อกตอนนี้เขามีผลิตขาย
อุ้ยอันนี้อันนี้ของ วี สามโดยเฉพาะ
วีสามพอดีเลยครับ
นะ
อ๋อ
เข้าชุด
เขามีผลิตขายอยู่พอดีแต่ว่าผมเอามาลองมาวางดู
ครับผมอืมก็จะเป็นเซตแล้วก็จะมีถุงมือ
นะ ได้
หรืออย่างนี้เราเราสามารถใส่กับเดี๋ยวผมลองเลยได้ไหม
ใส่กางเกงยีนธรรมดาก็ได้ครับ
อ๋อ
ลองลองดูเลย
ขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนุ่มลองคุยกันแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวคัดแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปใน
โอเคครับ
เปลี่ยนตัวไอตัวก่อน
ผมผมจะแปลงร่างแล้วอันนี้ความชอบผมขอบคุณ
อ่ะ
โอเคครับ
ครับอันนี้ไซส์ได้นะพอดีว่าเรา
ได้เลยครับ
วิธีการใส่ก็คือต้องให้มันฟิตๆเหรอครับ
ฟิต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 หน่อย ครับฟิตฟิตหน่อยได้หล่อครับ
อืม อันนี้ฟิตหรือยังครับเนี่ย
ฟินมากครับ
โอเค
หมออย่าจิ้มครับแต่แต่ เฮ้ยหมอโดมหายไปนานแล้วนะ เอ้าโอ้โห
まるしょか地獄の。
โอ้
เป็นไงครับอาจารย์หนุ่ม
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
เป็นไง ต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้
โอ้ยผม
มาเป็นเซต
ไม่เชื่อตัวเองในกระจก นี่คือเป็นเซตเลยใช่ไหมครับคุณบอมครับ
มาเป็นเซต
ได้เลยครับ
เฮ้ยหมอ
อ๋อ
ต้องลองดูครับ
หมอหมอลองลองแอคกับรถ Scooter ดู
เนี่ยครับ ขึ้น ปั๊บ
โอ้โห มันจะเข้าอะไรกันอย่างนี้ นะ อย่าพูดเป็นความชอบนะครับต้องพูดเป็นความฝันในวัยเด็กนะครับ
เป็นความฝันอะ วันนี้วันนี้วันนี้เหมือนมาตามฝันวัยเด็กแล้วได้เป็นจริงจ้ะหนุ่ม เฮ้ยผมผมโอเคเลยจ้ะหนุ่มผมรู้สึกว่า
โอ้
เนื้อผ้าต่างๆใส่แล้วรู้สึกว่ามันมันเบาเออมันมันมันโปร่งแล้วมันไม่ร้อนด้วย
มันโปร่งมากมันโปร่งมาก ใช่ครับ
ทีแรกผมนึกว่ามันเป็น skinning อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นรัดๆใช่ไหม
เออ
คิดคิดว่ามันจะเหนอะใช่ไหมครับ
เออแล้วมันจะเหนอะแล้วมันจะร้อนมันเหนียวตัว
เออไม่ใช่
เพราะว่าตัวเนื้อผ้ามันจะดูดเหงื่อจากจากร่างกายเราอะครับที่มันเปียกแล้วก็ดูดออกมาแล้วก็ระบายออกไปข้างนอก เราก็จะเย็นอยู่เสมอ
อืม รู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยจ้ะหนุ่ม
เออจริงๆโอ้
ผมรู้สึกว่าผมเป็น วี สาม
โอ้
บูดบูดเบี้ยวๆเป็น
โอ้
มดเขียว วี สาม
โอ้ยอย่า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 
เดี๋ยวจะหนุ่มเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวทีมงานต้องต้องทำให้ผมว่าแหละเดี๋ยวผมขออนุญาตแอคท่าแบบ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ข้างก่อน
ถ่ายรูปไปฝากคุณผู้ชมให้ดูได้เลยได้เลยครับ
โอเค
แอคท่าถ่ายรูปกันไป พอหอมปากหอมคอแล้วจะหนุ่ม
นะ
โหแต่ผมบอกว่าผมเหมือนความฝันเป็นจริงเดี๋ยวได้มีโอกาสนำกลับไปสักนิดนึงนะจะหนุ่ม
นะ
โอ้โหเฟี้ยวมากชอบมาก
ไปไปไปผมว่าไปใส่ทำรถในรายการรถนิยมนะ
เผลอๆเดี๋ยวลงเอ่ออินสตาแกรมลงอะไรต่างๆเดี๋ยวอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นเทรนด์ใหม่
ย่อตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะหนุ่มขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดกลับมาก่อน
โอเค
กลับไปคนเป็นคนปกติก่อนแป๊บนึง
เออ
โอเค
ใส่กลับบ้านก็ได้
เดี๋ยว ใจเย็นจะหนุ่มใจเย็นโอเค เอาละครับอาจารย์หนุ่มครับคุณบอมครับเราจะสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับ
นะ
วันนี้ไม่ผิดหวังอาจารย์หนุ่ม
เหมือนเหมือนมาสวนสนุก
วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องรถเลยเอาสักนิดหนึ่งไหมอาจารย์หนุ่ม
เหมือน เหมือนมาสวนสนุกเฮ้ยวันนี้เราเอาแนวแฟชั่นครับ
เออ อ่ะวันนี้วันนี้เอาอะไรมาโชว์เนี่ยวันนี้
ไม่มีอะไรก็หกสี่นะครับ
หกสี่เพิ่งได้มา
ขำๆไป ขำๆไป
จากสมาคมมอเตอร์ Scooter ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นะขำๆไป
วันนี้เลยเอามาเป็น
เป็นป๊อป
เอาเป็นเป็น prop เอามาเป็น prop ให้เราได้ถ่ายกับแฟชั่นเท่ๆจากบอมไบค์วันนี้
เป็นป๊อป ครับผม
ทำให้ได้รู้เลยรู้อาจารย์หนุ่มว่าเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Scooter เนี่ยจริงๆมันมีหลายแนวทางแต่วันนี้พอมาได้เห็นฝีมือการออกแบบหรือว่าอะไรของของคนไทยรู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วของไทยเราเนี่ยมันมีอะไรดีมากกว่าที่คิดนะ
สมองคนไทย ใช่ครับมันเป็นจุดที่เรียกว่ากำลังจะก้าวผ่าน
ครับ
กำลังจะก้าวผ่านหลังจากที่เรามีหนังสือ Scooter North
อืม
ซึ่งก้าวผ่านไปแล้วหนึ่งฉบับ
ครับ
นะครับสามารถกระโดดข้ามคำด่ามากมายไปได้นะครับอันนี้เช่นเดียวกันครับแฟชั่นในการขี่จักรยานมันกำลังจะก้าวผ่านเหมือนกัน
อืม นะฮะ วันนี้ ข้ามมาที่
Scooter แล้ว
สกูตเตอร์ละ
ครับผม
นะฮะวันนี้ได้ลองไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าขี่แบบนี้แนวรถแนวแนวอย่างนี้เป็น Scooter อย่างนี้แล้วใส่ชุดแบบนี้
นะ แต่งตัวงี้
ก็โอโยนะครับเข้ากันได้ดี
นะให้มันรู้ ให้มันรู้กันไป
อ่ะอย่างนี้ช่องทางการติดต่อคุณบอมครับ
ครับก็
ช็อปอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้าสามารถมีโซเชียลมีเดียอะไร
อ๋อครับ ตัวช็อปอยู่ที่บางเลนนครปฐม
ของ ครับผม
ส่วนตัวโซเชียลมีเดียเข้าทางเพจบอมไบเลยได้เลยครับ
บอมไบ
บอมไบเลยครับตรงตรงตัว
ครับผม
B O M B B I K E
ครับผม
บอมไบเพจหรือไม่ก็
แฟนเพจ
อันนี้ตัวนี้คือแฟนเพจ
ครับ
ถ้าเว็บก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บอมไบสโตร์
อ่าโอเค
ดอท คอม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างใครสนใจยังไงแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมในเพจในเว็บไซต์
นะ คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรานำเสนอนะครับยอดมนุษย์ไปแต่จริงๆแล้วแบบเนี่ย
ครับ มีเรื่องมากกว่านี้นะ
มีอีก เป็นร้อยร้อยแบบ
อืม
นะครับมีทั้งแนววินเทจ
ครับเออมีมีผมเห็นมีแนววินเทจมีอะไรด้ว่ยครับ
มีทั้ง ใช มีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงซึ่งต้องบอกว่าบอมไบเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่
อ่า ไม่เฉพาะผู้ชายนะ
ที่ใช่ครับที่ดีไซน์เสื้อผ้าผู้หญิงสำหรับการออกกำลังกาย
หลักๆผู้หญิงด้วย ครับ อืมยังไงฝากพี่น้องชาว Scooter สนใจไงติดต่อได้ที่นี่ครับบอมไบครับอ่ะ
ครับผม
ครับ
สปอนเซอร์ใจดีของเราขอบคุณนะครับอาจารย์หนุ่มครับ
ขอขอบคุณนะครับ Vespiario นะครับบริษัทแม่ของเรานะครับที่นำตำนานดีๆ Vespa กลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
Vespa Forever Club by เตชะอัมพรนะครับคิดถึง New Vespa คิดถึงเตชะอัมพรนะครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ฝ่ายขายให้นะครับคุณทอมวันนี้โปรโมชั่นดีๆมาเต็มเลย
ครับ ใช่ครับหนัง
ไปลองสอบถามกันดูครับ
หนังสือ Scooter North นะครับ
อ่า
หนังสือ Scooter ของวัยรุ่นไทยจริงๆ
มา
นะครับ
พันธมิตรของเรา
ครับผม
นะครับผม
สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทนะครับ อยากเป็นในร้อยมาเรียนกับเรา อันนี้ของผมเองครับผม
ครับผมอ่ะติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์หนุ่มครับ
นะครับ ดูชมเทปย้อนหลังนะครับทาง YouTube Channel นะครับ พิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยนะครับ แล้วตามด้วย Scooter Rama นะครับ จะเข้าไปดู YouTube Channel นะครับ
อืม
เข้าไปดูว่าเกือบสองปีนะครับของเรา
อัปเดตทุกเทปทุกตอนให้ได้ชมกันความรู้ดีๆอยู่ในนั้น
เป็นยังไงบ้าง
เยอะแยะมากมายแล้วก็แฟนเพจของเราด้วย
นะครับ Scooter Rama แฟนเพจนะครับ
อ่ะ พูดกันไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณกันไปทั้งหมดแล้ววันนี้ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณบอมนะครับจากบอมไบนะครับสำหรับเทปนี้
ครับ ครับ บอมไบครับผม
อ่า ได้มาเห็นมุมดีๆยังไงสัปดาห์หน้าพบกับพวกเราใหม่กับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ใน Scooter Rama ครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด บอมไบเสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว